ต้องอมไปเรื่อยๆนะคะ นี่เลย โหระพาฝอยๆ <laughs> ต้นหอมจ้า ใส่ลงไป อืม เนาะ เก็บฝอยโหระพาหลังบ้านแห้งๆมาใส่พอได้กลิ่นนิดนึง อดอยากนะคะของเมืองนอกงั้นไม่ไปร้านไทยเนาะนะ ไก่ทอดจ้า คือบ่ซวยข้าวบ่มีแต่กระด้งเด้อพี่น้องเอ้ย ซวยในหม้อ ในเบื้องทางนี้เบื้องทางนี้ เต็มกระติบจุ่มกุ้ม อืมมาค่ะพี่น้องคะถึงเวลากินแล้วหมกหน่อไม้นึ่งผักน้ำพริกปลาร้า นะข้าวเหนียวฮ้อนๆสวัสดีค่ะน้องยาดา สวัสดีค่ะมาน้องไอซ์กลมเอตะลูก
Ah, die was
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ยาดาสวัสดีค่ะ ยาดามาแล้ววันนี้ยาดามากินข้าวกับอะไรเอ่ย น้องไอซ์สวัสดีครับ
ป้า จะเขย่าทำไมอ่ะ
น้องไอซ์นั่งตรงนี้ลูก
Hebben.
นี่น่องไก่
เขย่าก่อน
เด็กๆมีน่องไก่นะคะเย็นแล้วเนี่ย
Heb ik niet gedaan.
เนี่ยซิดดาฮีนะสกูดอาซามาเอาขาเข้าตรงนี้เลยลูกก็มามี
มาดูสิมันแกล้ง
สวัสดีจ้ะ มาค่ะวันนี้เด็กๆมากินข้าวด้วยสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ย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 
โอ้ สวัสดีค่ะ
อย่าซุดมันทำอะไร
มักซิมเขย่าอ่ะ
ซุดมันทำอะไร
Wow, dat is niet mijn schuld dat iemand op mij zit.
โอ้วันนี้ยาดาเป็นนางเอกนะฮะ
Dat is wat gebeurt.
อ่า
ยาดาจ่ายนะคะนั่งหัวโต๊ะ
เอากระติบบังด้วย ยาดาเป็นนางเอกนะฮะวันนี้อ่ากะ
Oh, het is niet verder gegaan. Oké.
มารุมิกกี้มิกกี้ซอสจะเป็น
ทำไมแก้วป๊าป๊าเป็นอย่างนี้
No.
ไม่ทะเลาะกันเลยโอ้ข่าวจริงๆเลย
มา หมกหน่อไม้พี่น้องค่ะอืมมาชิมที่เป็นยังไง
นะ
เด็กๆอืม ของแซ่บหมกหน่อไม้ตามภาษา กินตาม
ไม่ต้องให้
กินเท่าที่มีนะคะพี่น้องค่ะ โอ้โหฟักทอง
ว้า
ชิมดิเนาะเป็นไงบ้าง
เผ็ด
Eh, eh.
เผ็ดเหรอ
Zus, magic.
<laughs> ลูกสาวบอกเผ็ด
Het is niet eens naar boven gegaan.
แต่จีจืดนะแต่เผ็ด
น้องต้องกินกับข้าวที่ตัวเองชิมเปล่า
ก็ตุ๋ยข้าวเมื่อกี้
อืม
Met jou?
เนี่ยจะมาไม่กิน
Hier de dopsel. En de dopsel?
อืม อืมแซ่บ
อร่อย
กระทะ
แต่ขาดไม่ หอมโหระพา
Dank je voor eten, mama. Dank je voor eten.
อือหือ นี่มิกกี้มาหรออือหือข้าวเหนียวคุณ อือหือ มือปั้น นี่ยายดาชอบกินปลายายดาไปเอามิกกี้ซอสสิลูก ไปเอามิกกี้ซอสมา ใช่ไหมเค็มไหม ถึงปลาร้าไหม
อร่อย พอดี
พอดีแม่แม่ทำอาหารลาวแม่ไม่ต้อง อะไรนะเขาเรียกว่า ไม่ต้องใส่น้ำปลา
ปลาร้าก็เค็มแล้ว
ปลาร้าล้วนๆอืม เจียวปลาร้าสามเดือนแล้วยังแซ่บอยู่
ยิ่งดองยิ่งแซ่บ
อืมตุดีมั้ย มาค่ะวันนี้กินข้าวพร้อมหน้าลูกๆ
ลูกเซียนไม่กินอ่ะ
อืม น้องพิมกินไหมลูก
Probeer Probeer
เผ็ด
แล้ว
Wat is dat?
หวานนะ
ฟักทองอะลูกวิตามินมันมาก
เขาเรียกแล้วปูนปูนบอก
บำปูนฟักทอง
กลับมาแล้ว
Hm?
ต้องใส่หมวกในบ้าน
มัดหรอ
อืม
วันนี้ได้ไปโรงเรียนไหมยาดา อืม
จะไปไหม
ได้ไปโรงเรียนไหม
งอแงเขาบอกให้ไปเขาจับลุกนั่งเลย นั่งงอแงตอนเช้า
ไม่ไปเหรอ
ไปครับไป
อืมแล้วนายแก่งหัว
มันบังคับไม่ไป
อืมตั้งใจเรียนลูก ตั้งใจเรียนคนเก่งเดี๋ยว
Hm.
เดี๋ยวคะแนนตกนะลูก
แต่เก่งนะคะแนนตุ๊ดเชอไม่เคยลดเลย
อืม เนี่ยนักเรียนเรียนเก่ง
ทำไมอยู่บ้านทำไม่ได้แต่โรงเรียนทำได้เฉย
ใช่ไหม มาอยู่โรงเรียนฟังเขาไง อยู่บ้านดื้อ
Dus welk, bijvoorbeeld welk toetsen?
Alles. Taal en de rekening.
แต่ยังไม่ได้คูณใช่ไหมยังเนาะ
Punten.
ยัง
อ๋อ
นับสื่อนับสื่อเด็กปหนึ่ง
ลบลบยังไม่ได้เลย
อืม
Dus mag ik de punten weten van die uh, toetsen?
แล้ว
อาลสอา
Like dertig.
Wat?
Like dertig.
อื
Dus heb ze bijvoorbeeld negenentwintig of soms dertig.
ม
Alles op alles.
อืม แม่ตำพริกเยอะ
Alleen bij luisteren.
Dat zij een tweede leerjaar is.
Alleen bij luisteren is nog wel moeilijk.
ไม่ค่อยฟังเหรอ
En,
อืมมันไอ้ชุดที่มันต้องฟังครูอ่ะ
อืม
en
น้องบอก
ไม่รู้เรื่อง
ก็อีกก็เห็นมาฝันอักเตอร์นะก็นั่งข้างหลังสุดไง
อ่ะก็ว่างั้นเดี๋ยว มีการเถียงด้วย
ก็เลยไม่ได้ยินก็บอกเอาก็บอกอยู่สิ
อุ้ย
maar zus,
อืมเขานั่งข้างหลังสุดไง
zus, ik wil haar zien als zij in tweede is.
อืม
Dan kan ik zien of die toetsen, ja, anders zal zijn hoe die normaal zijn.
กินข้าว เหนียวจุกแน่
Maar dan begint ze...
อยู่ใน zesde leerjaar.
Nee, ik ben in vijfde.
ดาอร่อยไหมลูก
Ja, volgend jaar.
ดาชอบกินปลา
Mhm.
Als je door bent.
อืม แกะเอามิกกี้ซอสเหยาะค่ะลูกแล้วอร่อย
Als ik door ben, dan is Yara hoor, dan zal Yara nog groeien.
เอามือ ปั้นเลยลูก อือข้าวเหนียวให้มากินช้อน นึ่งผักหวาน เผ็ดก็กินผักนึ่งด้วยสิลูกอือหือ
ทำไม ลองชิม
กะหล่ำหวานด้วย
มันหวาน
นะ
ก็ไม่อยากอะ
อ่ะงั้นกินเยอะๆลูก
ตั้งแต่เมื่อคืนละ
นะ
อยู่ บอกมันหนัว อยู่บอกมันหนัวตั้งแต่เมื่อคืนละ
อืมวันนี้โอ้โหทำงานหัวใจ เดี๋ยวนี้ แล้วห้องก็ร้อน โหจนฟาสโรลเลอร์บักอ่ะเออเมื่อคืนเราสี่ทุ่ม
นอนดึกแล้วป่ะ ด้วยแจ่วปลาร้าพี่น้องค่ะยายดาวแจ่วปลาร้าไหม น้ำพริกไหม อืมอร่อย จะเอา
กินไหม
ชิมไหม
ฝึกกินอะชิมได้
อันนี้อร่อยนะ
อืม
นั่งอยู่บ้านนางกินกับผมนะแม่ พวกเขาเผ็ด
อืม ไม่มีให้เลือกป่ะ
ๆได้มันก็มีของนางแต่นางไม่กิน
ใช่ไหม กินได้ดีแหละฝึกกับลูกอืม กินข้าวได้กินยา
ส้มตำใส่แซลมอนเผ็ดแค่ไหนก็กินอะไรมีแซลมอน
ใช่ไหม
โอ้โห
อืมชอบกินกุ้งกินปลา
En zus, is het hoe lang dat
อื
Prawin dat nog krijgt, die doos dat,
มแซ่บ พี่น้องจากข้าวร้อนๆ
dat ik aan Tante Sophie gemaakt heb voor Prawin en Yara?
อืม
En er zijn nog veel dingen daarin dat vroeger Yara vaak speelde.
อื
Bijvoorbeeld die telefoon, die Bumba-telefoon.
ม
มุมบัตรเทเลโฟน
คะน้าก็เก็บมานึ่งนะฮะ
อืมจะเบบี้อะ
Ja, lang, van zo'n paar maanden geleden gebruikte dat nog.
นึ่งผักซะเปื่อยเป็นของคนแก่แล้ว <laughs> ลืมไอ้สุกแล้วนึ่งนานแล้วเราไม่เปิดฝา อืม
อร่อยไหมใช่ไหม
อืม แล้วข้าวสองก้อนใหญ่ๆเออแต่เผ็ดเพราะว่าลืมไปแม่ใส่พริกแห้งพริกขี้หนูน้อย อืม
อืม
แซ่บไหม ขาดกลิ่นโหระพา โอ้เผ็ดอยู่แล้วดูพริกโดดเม็ดนี้เอาออกก่อน
ผมเม็ดเบ้อเร่อเลยแม่เมื่อกี้เนี่ย
<laughs> อือเพราะว่าลืมไปว่าพริกแม่ตำเป็นพริกขี้หนูน้อยอืมเผ็ด สีมันดูไม่จำแต่ว่า อืม
ใครสอนไม่กินอย่างนั้นเลยแต่ <laughs> ข้าวเหนียว
ก็อย่างว่าผู้ดี ผู้ดีกินข้าวเหนียวช้อนตักกิน อืมเอาข้าวเจ้าไหมยายไปตักให้ อืมกลัวข้าวเหนียวติดมือ เวลาข้าวหุงแฉะๆแล้วชอบเอามือไปงมสนุกเลย <laughs>
มันดีอะนะ
ก้างก้าง
หืมผู้ดีมาจากไหนเนี่ย
Mm.
กินให้หมด ฝรั่งนี่ก็กินกระดูกไม่เกลี้ยงอ่ะ
Wat kan ik verder eten?
อืม เอาเลย
Dat, kan, dat is te hard voor mij.
อื
Nee, hier ook, hier.
ม อืม
เนื้อทั้งนั้นแหละ
Ja, ik doe eerst die op.
ข้าวนี่นะ
ครับ ด้วย
ดีนะนึ่งผักกันไม่งั้นเผ็ดนะฮะ นี่อาจารย์ บอกรีบป่วย อืม
เป็นไร เผ็ดเลย
ปวดหัว
Mami.
แม่บอกนะมันทำไม่เผ็ดนะลูกสาวไม่ชอบกินเผ็ดมาได้
ไม่ได้ไม่ชอบแต่ชอบอะชอบแต่ว่ามันเผ็ดมันกินไม่ได้ไง มันก็กินน้อย
อาจจะกินน้อยๆแล้วไม่เปลือง อืมอืม
ตรงนั้นแหละ เห็นน้ำซะก่อนนะ
อย่าจะซดซดน้ำไม่กี่ซอสแล้วเห็นเนี่ย
เพื่อนผม
ทำดีๆลูก หางานให้ยายเพิ่ม
อืม
อืม
อืม เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมปวดหัว
อืม
อ่ะอย่าได้
แซ่บได้กินของบ้านเฮามีแฮง
Maar ik weet de eerste sterke piraat van One Piece.
แม่ทำแบบนี้
En zijn naam was Roger.
โรเจอร์
Een Gold Roger was zijn skipnaam.
เนี่ยคุยกันรู้เรื่องอะเกมอะ
Anime. Dat is niet een spel. Zo dat je een kip eet.
กัดเลยลูกอ่ะไม่มีฟันอะ
Ze probeert de vel eruit. Doe dat met je hand zo eruit. Ja, dat kun je niet doen, of wel?
อย่าด่าไม่มีฟันนะลูก ยิ้มอย่าด่าตั้นนะ ก็คือ
ฟันมันกำลัง
Kan, kan dat niet uit?
โยกมันกัดอะไรไม่ได้
อืม
Oh. Mama,
<laughs>
zijn tanden moeten een klein beetje dikker zijn.
อืม
เออใช่ไหมล่ะ
Bijvoorbeeld, bijvoorbeeld zo.
อืมย่าเนี่ย
Maar die van jou moet nog loskomen. ออกมายัง
นี่นี่แม่
Ja, drie.
เหลืออยู่แต่ข้างในป่ะ
เหรอ
Hier, mama, mama, ik, daar moet nog drie uitkomen, hè.
เวลาความ จริงขึ้นแล้วนะหมอก็แปรงฟัน ดีๆ
อืม อย่า
Nog drie melktanden.
อย่า อย่าเหลืออยู่แค่สาม
Kijk. Hier.
อืม
Hm.
ผักใส่ปากนี่ละลายเลย <laughs> ความเปื่อย
Al die later uit.
เอาข้าวไหม
โอ้ยอิ่ม
Mm,
อือหืออิ่มเหมือนกัน ให้ขออีกนิดนึงดิ
ข้าวเหนียวเริ่มอืดแล้วไง
เออนิดนึงหน่อยเดียว เนี่ย สามปั้นใหญ่จุก <laughs> เออ ขนาดลือเอิกแล้วยังอยากจะกินอยู่นะมันมันยังแซ่บอยู่อะ ถามว่าอิ่มไหมอิ่มแล้ว หมูเยอะมาก
มีหอย
หึ
มีหอย ยังไงเนี่ย
อืมอืมอยู่ในกระทะตักเอา
ก็หอบเลยสิคะ
มีให้ห่อไหมเพื่อนนะ <laughs> อืมเผ็ดนะห่อไปทำไม
nee.
อืม
ยาดาตั้งใจกิน มองมาชิมทำไม
พออิ่มกันหมดแล้ว
อากาศหนาวๆเด็กๆไอกันฮุกคักฮุกคักพี่น้องจ้า
อะไร
อืม
ก้างนะ
อืม นะฮะ
Mm,
โอ้ย เดี๋ยว
Volgende keer. Kijk.
อืมดูกิน ให้ได้หมดให้ด้านนี้
ลูกไก่ไหม
โอเคนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็มานั่งกินข้าวกับลูกหลานเนาะหมกหน่อไม้หมกกระทะนะคะ นึ่งผักเป็นถอด ไปแล้วค่ะสวัสดีฝรั่งน้อยสวัสดียาดา ยาดา
Ga weg? Ga weg?
Boven.
โอ้